เมื่อเรา ตั้งนะโมสามจบเสร็จปุ๊บก่อนที่เราจะสมาทานศีล เราก็จะต้องมีการรับพระรัตนตรัยก่อน ต้องมีการเรียกว่า รับว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ระลึกถึงอันสูงสุดก่อนก็คือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิก็คือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นเป็นที่ระลึกถึงอันสูงสุดก่อน เมื่อเรามีพระรัตนตรัยแล้วเนี่ยเราถึงจะ เรียกว่ารับศีลได้ถ้าเรายังไม่มีพระรัตนตรัยนั้นรับศีลก็ไม่เป็นอันรับแต่ถ้าหากว่า แล้วก็และก็ที่สำคัญ ถ้าหากว่าเรามีศีลแล้วเนี่ย แล้วเราทำพระรัตนตรัยขาดศีลแล้วก็พังไปด้วยพระรัตนตรัยเราจะขาดได้อย่างไร อ่าอย่างเช่นอยู่ๆเรามีพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ระลึกถึงอันสูงสุดแล้วเนี่ยอยู่ๆเราไปบูชาอย่างอื่นเคารพอย่างอื่นอยู่เท่าเทียมพระรัตนตรัยอยู่ๆเป็นนับถือพระภูมิเจ้าที่อยู่เท่าเทียมพระรัตนตรัยหรือสูงกว่าพระรัตนตรัย ตรงนี้ถือว่าพระรัตนตรัยเราขาดศีลเราก็พังไปด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องมีพระรัตนตรัยเนี่ยสูงสุดก่อนเราถึงจะสมาทานศีลได้นะเมื่อเรามีพระรัตนตรัยแล้วเนี่ยเราก็สมาทานศีลตามที่พระท่านให้สมาทานตามไปทีละข้อตั้งแต่ข้อปานา ไปจนถึงข้อสุรา แล้วเราก็ลงท้ายด้วยอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอ่าสาม อ่าสามครั้งคราวนี้อ่าอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามินั้นแปลว่าอะไรส่วนใหญ่เราจะไม่รู้กันอ่าคราวนี้การสมาทานศีลเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ความหมายเนี่ยบางครั้งมันก็ได้ มันไม่ครบองค์องค์สามเพราะการสมาทานศีลที่จะที่จะสมบูรณ์ได้นั้นก็ต้องให้พร้อมด้วยกายวาจาแล้วก็ใจคราวนี้ถ้าหากว่าเราไม่รู้ความหมายเนี่ย มันบางทีก็ด้วยกายกับวาจาส่วน พอเราไม่รู้ความหมายอ่ามันก็ใจเราก็ไม่รู้ใจเราก็ไม่ได้ตั้งใจเต็มที่เพราะเราไม่รู้ความหมายนั่นเองนะเพราะฉะนั้นอันนี้ให้เรามารู้ความหมายนะคำว่าอิมานิปัญจะปัญจะก็แปลว่าห้านั่นเองอิมานิก็คือเหล่านี้อ่ะอิมานิปัญจะสิกขาปทานิ สิกขา สิกขาแปลว่าศึกษานั่นเองอ่าคราวนี้คำว่าศึกษาอ่าถ้าศึกษาทางโลกก็คืออ่าศึกษาจำได้อ่าเรียนก็คือการเรียนศึกษาอ่าแต่คราวนี้คำว่าศึกษาศีล <coughs> ศึกษาศีลก็คือการรักษานั่นเอง นะสิกขาปทานิสมาธิยามิ สมาธิยามิก็มาจากคำว่าสมาทานสมาทานก็แปลว่าการรับนำเข้ามานั่นเองนั้นแปลโดยรวมก็แปลว่าเรารับศีลทั้งห้าข้อนี้เพื่อนำมารักษาในการสมาทานขอศีลจากพระภิกษุก็จบเพียงแค่ตรงนี้คราวนี้เมื่อเราสมาทานศีล จบแล้วเนี่ย พระก็จะมีการสรุปศีลให้เราฟังการสรุปศีลนี่ก็คือการบอกอานิสงส์นั่นเองอานิสงส์ก็คือแปลเป็นภาษาไทยแปลว่าผลดีที่ได้รับนะพระจะสรุปศีลให้เราฟังสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปดาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยตัวนี้เราส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้ความหมายอีกเพราะฉะนั้นอันนี้ให้เรามารู้ความหมายนะสีเลนะสุขติงยันตินะสุ สุนั่นแปลว่าดีนั่นเองนะคติแปลว่าที่ไป เมื่อเรารักษาศีลแล้วเนี่ยเราจะมีที่ไปที่ดี ที่ไปที่ดีนั้นมันมีแยกเป็นสอง ที่ไปที่ดีในชาติปัจจุบันกับที่ดี ที่ไปที่ดีในชาติต่อไป คราวนี้เอาเราเอาที่ไปที่ดีในชาติปัจจุบันก่อน การที่เรารักษาศีลห้าเนี่ยก็คือการที่เราไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น อ่าอย่างถ้าเรากินเหล้าเมายาเนี่ยเป็นการเบียดเบียนตัวเอง อ่าเรากินเหล้าเมายาเนี่ยเราไปไหนก็ไปไม่ดีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่หรืออะไรตรุษจีนศาสตร์จีนอะไรก็ตามพอเราส่วนใหญ่ชอบกินเหล้าเมายากัน พอเรากินเหล้าเมายาดื่มสุรา มันก็เมาไม่มีสติ <coughs> แล้วเนี่ยก็เป็นต้นเหตุของการ เรียก ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนมีการตายกันเป็นจำนวนมากอันนี้เพราะว่าเราเบียดเบียนตนเอง ดื่มสุราทำให้ไม่มีสติแล้วก็ขับรถไปชนกันตายนั่นเอง นี่ก็คือเมื่อเราเบียดเบียนตนเองแล้วไปไหนก็ไปไม่ดีไปตายกันนั่นเองคราวนี้ถ้าหากว่าเราไปเบียดเบียนผู้อื่นนะเราไปฆ่าเขา อ่าถ้าเกิดไปฆ่ามนุษย์เราก็ต้อง อ่าไปโดนตำรวจจับโดนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจับติดคุกติดตารางหรือไม่ก็ต้องไปอ่าโดนประหารชีวิตไปลักขโมยของเขาก็ต้องโดนโดนจับติดคุกติดตารางนั่นเองนะงั้นถ้าเราไปเบียดเบียน ผู้อื่นเราก็ต้องไปไหนมันก็ไปไม่ดีอ่าถ้าเกิดว่าไปมี มีเขาเรียกอะไรทางโลกปัจจุบันเขาเรียกว่ามีกิ๊กอะไรเงี้ยก็บางทีก็ต้องไปโดนน้ำกรดมั่งเป็นไปโดนลูกตะกั่วบ้างอ่าคือถ้าเราไปเบียดเบียนผู้อื่นอ่าเราก็ต้องอ่าไปไหนมันก็ไปไม่ดีต้องคอยระมัด ระวังตัวนั่นเอง เพราะนั้นนะศีลเมื่อเรารักษาศีลให้ดีแล้วเนี่ยเราไปไหนก็จะไปดีเพราะเราไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็จะไม่มีใครมาเบียดเบียนเรานั่นเอง อานิสงส์ของการรักษาศีล มีอานิสงส์ที่สำคัญอยู่ข้อหนึ่งก็คือ เมื่อเรารักษาศีลแล้วเนี่ยจะมีเทวดาคอยคุ้มครองดูแลรักษาผู้มีศีลอ่าเพราะว่าเมื่อเรามีศีลแล้วเนี่ย กายในของเราก็จะหอมคนเรานั้นมีสองกาย กายนอกที่เราเห็นกันได้ด้วยตาเปล่าๆนะกับอีกอันหนึ่งคือกายในที่ว่า บางคนนั่งนั่งสมาธิทำกรรมฐานแล้วไปเห็นตัวเองนั้นอยู่ข้างนอกหรือบางคนก็ปฏิบัติธรรมแล้วไปเที่ยวนรกสวรรค์อันนี้ที่ไปเที่ยวนรกสวรรค์นั้นคือไปด้วยกายใน กายนอกนั้นไปไม่ได้นั่นเองคราวนี้เมื่อเราเป็นผู้มีศีลแล้วเนี่ย กายในของเราก็จะหอม เมื่อกายในเราหอมแล้วเทวดาสามารถเข้าใกล้ได้เมื่อเทวดาเข้าใกล้ได้เนี่ยก็ สามารถที่จะมาคอยคุ้มครองดูแลรักษาเราได้นั่นเองอย่างเราเวลาเราจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเมื่อมีเทวดาคอยคุ้มครองดูแลรักษาเราก็จะเดินทางไปไหนมาไหนได้มีความสะดวกปลอดภัยเหมือนอย่างเหตุการณ์ที่ที่เพิ่งผ่านมาโยมพอมีศีลแล้วอาจจะเดินทางไป ขึ้นเขาที่สูงๆรถที่มัน เรียกว่าแรงไม่พอที่เราเคยใช้ที่เราเคยใช้อย่างยกตัวอย่างโยมที่ ไปทางเหนือนะ รถที่มันไม่มีแรงที่ที่จะขึ้นเขาได้ โยมเคยเคยใช้บริการอยู่เป็นประจำเสร็จแล้ว พอไปคราวนี้รถคันนี้ถ้าเกิดมันขึ้นที่สูง ไม่ได้เพราะว่าไม่มีแรงก็ทำให้รถคันนี้ไม่ติด สตาร์ทไม่ติดเสร็จแล้วก็ เหมือนกับอะไรมาดลจิตดลใจให้เราเนี่ยเปลี่ยนรถไปเป็นอีกคันหนึ่งซึ่งมีกำลังแรงดีอ่านั่นเองแล้วมันก็แปลกรถคันนี้พอพอเปลี่ยนเราไม่เอาแล้ว ก็พอไป ไปเปลี่ยนเจ้าของเขาก็สตาร์ทติดอ่าแล้วเสร็จแล้วพอเปลี่ยนรถปุ๊บรถคันนี้เอามาใช้ใหม่พอไปเดินทางไปที่ตรงตรงที่เราจะเดินทางไปก็ผลปรากฏว่ารถคันนี้แรงดีเพราะจะต้องขึ้นเขาอ่านั่นแหละก็เลยโยมเขาก็เลยเกิดความปิติว่าเออจริงนะอย่างที่อาจารย์เคย แสดงธรรมให้ฟังว่าถ้าหากว่าเรามีศีลและเทวดาเนี่ย อยู่ใกล้ๆเราได้ก็จะมาคอยดลจิตดลใจให้เราเนี่ย เดินทางได้สะดวกปลอดภัยเราได้เราก็คราวนี้เราก็ไอ้รถที่เราใช้ไม่ได้เทวดาก็สามารถทำให้รถเนี่ยไม่ติดได้ให้เราเปลี่ยนรถโดนแทรกจิต โดนจิตโดนใจให้เราเนี่ยเปลี่ยนรถ มาใช้ในรถคันที่ เรียกว่ามีแรงที่จะขึ้น ขึ้นขึ้นเนินที่สูงได้ขึ้นเขาได้นั่นเองอันนี้คือในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเมื่อเรามีมีศีลแล้วเนี่ยเทวดาก็จะช่วยเหลืออะไรเราได้ต่างๆนั่นเองหรือบางครั้งมีเหมือนกันลูกศิษย์ขับขับรถไปตอนนั้นจะมาก็มาบวชที่วัด ก็ก็มาเล่าให้ฟังตอนแรกตอนที่ยังไม่ได้รักษาศีลเนี่ย ก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคราวนี้พอเขามารักษาศีลแล้วเขามีศีลพอเขาขับรถไปเนี่ยมันง่วงจะหลับ พอจะหลับปุ๊บเขาก็ได้ยินเสียงมาว่า จะตกถนนแล้วนะหรือเสียง มาบอกมาเตือนเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเขาก็ไม่ตกถนนก็มาเล่าให้อาจารย์ฟัง อาจารย์ก็บอกนี่ไงพอเรามีศีลแล้วเนี่ยก็ เทวดาก็ก็ช่วยบอกเราได้เราก็เรียกว่ามีความแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเอง นะ อ่านี่คือในเรื่องของ อ่าเมื่อเรามีศีลแล้วก็จะมีเทวดาคอยคุ้มครองดูแลรักษา แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีศีล